คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีคำหยาบและคำหยาบคายมากน้อยถึงปานกลาง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะผมใช้อารมณ์ในการเล่นล้วนๆ
โอเคนะครับผมกราบสวีดัสสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมในรอบนี้นะฮะห้าสิบนะครับผมโรม่าห้าสิบนะครับผม ก็ เป็นอ่าเทคนิคเทคสูตรเนาะ สี่จุดห้า กับ เจ็ดจุดห้า เลยละกันนะครับผมก็ห้าสิบนะครับผมมีท่านผู้ชมคนหนึ่งก็ขอมาเหมือนกันนะเดี๋ยวก็ค่อยจัดให้นะครับผมเนาะในวันนี้ขอเป็นแบบ ของเราก่อนนะท่านผู้ชมนะ แปดหมื่นห้าพัน นะครับผมในวันนี้นะใครที่มีสูตรดีๆเด็ดๆนะครับผมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาด้านล่างคลิปได้นะครับผมไป จัดไปอย่าให้เสียนะครับผมท่านผู้ชมนะ ไม่มีอะไรจะเสียอยู่เหมือนกัน <laughs> ถ้าเสียก็ เสียน้อยนะครับผมเนาะแต่ถ้าได้ก็คือกำไรไปเนาะเออ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเมื่อวานไม่ได้ทำนะเมื่อวานก็ เน็ตล่มนะครับผมเน็ตล่มอดเล่นนะครับผมเนาะถือว่าถึงจะเล่นได้นะครับผมแต่ก็ลงคลิปไม่ได้เพราะไฟล์มันต้องใช้อ่าเน็ต แรงๆนะครับผมเออเน็ตเป็นด้อยอีกแล้วเมื่อวาน <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะว่า วันนี้ เมื่อวานนะผมสองสามวันก่อนอะ มาดีมากๆนะครับผมเนาะเมื่อวานนี้ไม่รู้นะว่ามันมาดีหรือเปล่า แต่มาอีกครั้งหนึ่งวันนี้โหย สี่สิบ ได้ขวานหรือได้อะไรวะน่ะ น่าจะได้ขวานสี่ตัวนะโอ้หายไปหมดจอเลยเมื่อกี้ โอเค ไป สี่จุดห้า สี่ครั้งแล้วก็ เจ็ดจุดห้า เทอร์โบกดมือยาวๆนะครับผม ไม่ไหวก็ต้องซ้ำอีกรอบแล้วแหละเนาะ ดูเหมือนจะไม่ดีนะท่านผู้ชมนะ เวลาตอนนี้บ่ายสองห้าสิบหกนาทีนะผมสี่ตัวมา ห้าตัวมาสวย เออเอ้ยคึกคักคึกคืนกันหน่อยเฮ้ย หืมเล่นแบบเงียบๆนี้ไม่ได้ละเออเอาจริง ถ้าเราเงียบโรม่ามันก็จะเงียบไปด้วยนะผมเออไม่รู้ทำไม โอเคไป ก็ใครที่มีสูตรดีๆนะก็คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะเป็นอ่าสูตรที่ผมเล่น อ่าโรม่าร้อยหนึ่งนะครับผมเนาะเออแต่ย่อขนาดลงมาห้าสิบนะครับผมไม่รู้จะเล่นได้เปล่า โอ้ยดูดิ มา อุ้ยเสียดายโล่ น่าจะเป็นโล่ห้าตัวนะแหมมึงเอ้ย เกือบแล้ว เกือบแล้ว โอ้โห นะเกมนี้ยังไม่ได้โล่ห้าตัวเลยนะผมเนาะ เออ ก็ขอหน่อยแล้วกัน วันสองวันมานี้โล่มาดีมากนะผมบอกเลย โล่มันก็มาดีทุกครั้งแหละเนาะ เออ แต่มันมาแบบผิดปกตินะครับผม มาโคตรจะดีนะ โอ้โห หวาน อุ้ย อุ้ยน่าจะหมดว่ะท่านผู้ชม เคไปสิบ เจ็ดจุดห้ายาวๆนะผมเนาะ เออ อ่ะ ได้ไม่ได้ก็ต้องได้แล้ววะ <laughs> ห้าสิบนะครับผม เออ ยังดีกว่าทุนยี่สิบละอะ ใครที่ดูอยู่ยังไม่ได้กดติดตามนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม โอ้โห หมดนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเคนะครับผม กลับมาอีกรอบนะผม รอบเมื่อกี้นะครับผมเนาะ ก็ผ่านไปก็หลายนาทีอยู่นะครับผม นกกระจอกก็ยังทันกินน้ำอยู่นะครับผมเนาะ เออ เล่นไปเล่นมาแม่งหมดเฉยเลยนะผม รอบนี้เหมือนเดิมนะครับผม สี่จุดห้า กับ เจ็ดจุดห้า นะครับผมเนาะ เออไปนะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ใครที่มีสูตรดีๆเด็ดๆที่มันเด็ดกว่านี้นะ เออ คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะ แอดขี้เกียจจะเล่นแบบเดิมๆของแอดแล้วว่ะ อุ้ยลองโยกไปเล่นสักร้อยห้าสิบดีไหม <laughs> เราลองโยกไปเล่นร้อยห้าสิบดีเปล่า โอ้โหมา มงกุฎ เข้าใจหัวอกคนเล่นนะครับผมโอ้โห เล่นไม่เข้านี่ก็ นะ เล่นไม่เข้านี่ก็ เสียเยอะนะครับผม ไป โอ้โห โบนัสมา โอ้ยโบนัสแรกครับผมสวย อื้อหือ มานานๆมาทีทุนห้าสิบนะครับผม <laughs> นานๆมาทีทุนห้าสิบอ่ะ เอาอ่ะ มา อื้อหือ เนี่ยเปิดประเดิมได้โล่อีกแล้ว ผมว่าเกมนี้ผม ไม่ได้ฟันแน่นอนว่ะ อุ้ยได้ดามหนึ่งมา อืม นั่นไง ถ้าเปิดประเดิมได้โล่นะครับผมนะผมจะไม่ได้ฟัน โอ้โห โล่อีกแล้ว ผมว่าแล้วนะ รอบสุดท้ายซ้ำไปตรงเดิม มันต้องมาให้แล้วแหละ ไป อื้อหือ เนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับผมยังเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยน เมื่อวานเฮ้ยเมื่อวานไม่ได้เล่นนี่ว่า อ่าวันซืนนะครับผมเนาะ ก็ได้โล่เนี่ยแหละ ครั้งแรกหลังจากนั้นก็ไม่ได้ฟันนะครับผมเนาะ อืม เป็นอีหยังวะ <laughs> โอเคไปต่อเรื่อยๆนะครับผมท่านผู้ชมบอกเลยว่า เฮ้ยมันมาดีอยู่นะถ้ามันเป็นแบบนี้นะครับผมก็ดีพอสมควรเลยแหละเนาะ อย่างน้อยก็ดีแล้ววะ โอ้มาร้อยเจ็ด ตอนนี้อ่าขึ้นไปอ่า เขาเรียกว่าไงคืนทุนนะครับผมเนาะเมื่อกี้ก็ ห้าสิบรอบนี้ก็ห้าสิบนะผมเป็นหนึ่งร้อยเออคืนทุนอยู่ ขอไปเรื่อยๆไปเกมนี้น่าจะดีเออสองลายไป อุ้ยเกมนี้น่าจะดีกว่าเกมแล้วว่ะดูจากทรงนะท่านผู้ชมนะ อุ้ยบวกมาโอ้ร้อยสาม ร้อย ร้อยสามเก้า โอเคแบบเดิมนะผม เจ็ดจุดห้า แม่มึงเอ้ย โหนั่นไงดูดแล้ว โอ้โหดูดแล้ว ดูดแล้วโอ้ย อะไรกันครับเนี่ยท่านผู้ชมโอ้ยมา เออ ห้าสิบนะครับผม จะมีอะไรดีปะเนี่ยห้าสิบห้าสิบมาเลย โธ่ เสียดายตรงเดิมนะไอ้นั่นแหละนะครับผมได้โล่เฉยเลยนะครับผมเรา น่าจะได้ฟันสักดาบสองดาบนะผม ฟันสักดาบสองดาบนี่บอกเลยว่า พอนะผมเกลือไม่เกลือแน่นอนนะผมได้มา เออคงน่าจะหยุด อ่ะแล้วดูเกมนี้ต่อไปนะครับผมเนาะ เจ็ดจุดห้า โอ้โหหลังๆมาแม่งโดนดูดเลยเว้ย เฮ้ยมาหน่อยเพื่อน มาหน่อย โอ้โหจะดูดแบบนี้ไม่ได้นะ โอเคครับผม องุ่นลงก็ได้ โอเคสวยโล่มาแถวหนึ่งขอละโอ้โหอุ้ยแต่ได้ free spin อยู่นะครับผม โอ้โหแต่ได้โล่ห้าตัว โอ้เกมนี้ยังไม่ได้โล่ห้าตัวเลยว่ะ เกมนี้ยังไม่ได้โล่ห้าตัวเลยนะผมท่านผู้ชมอืมโอ้ยเกมนี้เกลือว่ะ เออโล่ห้าตัวไม่เคยได้เลยนะ ได้แต่โบนัสแต่ไม่ได้ฟันนะครับผมเนาะโอ้โหโคตรจะได้ โอเคลงมา เจ็ดสิบกว่ายังมียังมียังมีทุนอยู่เออ อย่าฝ้าวไปยังมีทุนอยู่ ทุนปะเลอะเยอะแยะนะครับผมเนาะห้าตัวมาครับผมสวยเออ ให้มันมาแบบนี้บ้างสี่สิบมาครับผมสวยมา เออให้มันมาอย่างนี้บ้างนะครับผมเนาะแต่ก็อย่าดูดกันเลยนะ ไป โอ้ยใจสายทุนน้อยนะผมเนาะ สายทุนน้อยวันนี้เรามีทุนน้อยเราก็ไปน้อยๆนะครับผม มีเยอะไปเยอะมีน้อยไปน้อยนะครับผมมีเยอะไปน้อยก็ได้นะครับผมเนาะ save save ตัวเองบ้าง <laughs> โลมาแถวหนึ่งไม่มา ก็เกือบได้หลายครั้งเหมือนกันนะ แต่มันไม่ออกให้ทำไงครับผม โอเคโอ้ย โอเคโอ้โหโดนโอ้โหโดนยับเลยยัดเก้ อ่าอ่าอ่าได้ครั้งหนึ่ง โอ้โหโดนยับเลยหลังๆมาโอ้โห โอ้โหกะเพิ่มเบ็ดไปนิดเดียวเองนะท่านผู้ชมนะแม่งเอาจนหมดเลยนะครับผมท่านผู้ชม เออกะเพิ่มเบ็ดไปนิดเดียวเองนะครับผมเออ อ่ะให้เล่นจนหมดไปเสร็จนะครับผมเนาะ เออกะเพิ่มเบ็ด ไม่น่าเพิ่มไปเลยนะผมท่านผู้ชมนะ โอ้โห เกิน โอ้โหไม่น่ารอดนะครับผมท่านผู้ชมนะ ไปเอาให้หมดไปสิบห้าไปเลยนะผมเนาะโอ้โห จาก เจ็ดจุดห้า โอ้โหน่าจะเล่น เจ็ดจุดห้า ว่ะเอออันนี้เพิ่มไปสิบห้าแม่งหาย